ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็แหมช่วงนี้หลายคนก็บอกว่ามองตลาดหุ้นไทยนี่เหมือนมันเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะแต่แค่ไม่รู้ว่าอุโมงค์มันยาวขนาดไหนคุณชัยยศบอกว่ามันเริ่มแบบรู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยังบรรยากาศมันคึกคักขึ้นไหมช่วงนี้
ต้องบอกว่าบรรยากาศไม่ได้คึกคักขึ้น เพียงแต่ว่าตัวดัชนีเนี่ยมีภาพของการ
อืม
rebound ขึ้นนะเนื่องจากว่า เรื่องของตัว ช่วงนี้เราจะเห็นว่าในส่วนของกลุ่มค้าปลีกเนี่ยเป็นตัวเรียกว่าเป็นตัวขับเคลื่อนหลักก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่ามันมีเรื่องของตัว Digital Wallet นะครับที่ดูแล้วทางรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างมั่นใจนะครับ แล้วก็มีแผนที่จะ ค่อยๆ ประกาศในส่วนของขั้นตอนตรงนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ที่เป็นกลุ่ม global play นะอย่างเช่นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัวนี้ก็ยังคงเป็นตัวที่ขับเคลื่อนนะฮะอย่างเช่นตัว Delta Hana KC พวกนี้นะครับ
อืม
ก็คาดหวังเรื่องของงบดีขึ้นอะไรพวกนี้มันก็ช่วยทำให้ตัว SET Index เนี่ยมีภาพของการ rebound ขึ้นมา
อืม
นะครับ แล้วก็สนับสนุนด้วยของตัว uptick นะครับที่ ปริมาณของการทำธุรกรรม short sell เนี่ยมันลดลงไปแบบชัดเจน
อืม
นะครับ ก็เลยทำให้ตัวภาพของดัชนีเนี่ย rebound ขึ้นนะ เพียงแต่ว่าถามว่าการ rebound รอบนี้เนี่ยมองว่าไปได้ไกลไหมหรือว่าแบบเด้งขึ้นมาแบบมั่นคงมั่นใจไหมก็ต้องบอกว่ายัง 50-50 นะฮะ
อืม
เนื่องจากว่าตัวปริมาณการซื้อขายเนี่ยมันยังค่อนข้างน้อยมากๆนะฮะแต่ละวันเนี่ยไม่ถึง 40,000 เลยนะครับ เพราะนั้นการ rebound ด้วย volume น้อยๆอ่ะแน่นอนนะแสดงมันทำให้เราเห็นว่าความมั่นใจของนักลงทุนเนี่ยยังไม่ได้กลับมามากนักนะครับ
อืมดูในส่วนของมาตรการที่ออกมาเข้มงวดนะฮะในเรื่องของการทำธุรกรรม short sell ตลอดจนการซื้อขายของ program trading ตรงนี้มันเริ่มเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมไหมคุณชัยยศ
ใช่ครับ ตรงนี้ เห็นผลแบบเป็นรูปธรรมเลยครับ เพราะว่าในส่วนของตัวธุรกรรม short sell อย่างที่ผมเรียนไปเนี่ยมันลดลงมาชัดเจนเลยนะรวมถึงพวกของการ
อืม
เทรด AI อะไรพวกนี้นะ robot พวกนี้ก็ลดลงไปแบบชัดเจนเช่นกันนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เห็นผลเลยครับ
อืม
เพียงแต่ว่าไอ้คำว่าเห็นผลตรงนี้ มันดีในแง่ของตัวดัชนีที่ลดความผันผวนของภาวะตลาดที่มันเป็นโดน short ลงมานะแต่ว่าอีกภาพอีกฝากหนึ่งเนี่ยที่มันเป็น
อืม
ทำให้ในเรื่องของปริมาณการซื้อขายที่มันหดตัวลงไปนะฮะมันก็ สะท้อนให้เห็นว่ามันยังมีความไม่มั่นคงหรือความผันผวนในจังหวะของการที่ดัชนีเนี่ย rebound ขึ้นมานะครับ
อืม นี่ไอ้เสถียรภาพตรงนี้มันเป็นปัจจัยที่เพียงพอไหมในการที่จะดึงนักลงทุนทั่วไปอย่างเงี้ยอย่างรายย่อยขนาดใหญ่รายย่อยขนาดกลางอย่างเงี้ยกลับมาในตลาดมากขึ้น
ผมว่าเริ่มกลับมา
อืม
นะเพราะว่าทุกคนเริ่มเห็นแล้วว่าธุรกรรม
ครับ
short sell ที่มันเคยเป็น เหมือนเป็นผู้ร้ายอะเนาะ
อือฮึ
ฮะ
เป็นในช่วงก่อนหน้าเนี่ยมันมีธุรกรรมที่ลดลงหรือว่าตัวโปรแกรม trading อะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคนก็เริ่มมองว่าถ้าตรงไหนลงมาเยอะๆนะแล้วพื้นฐานยังดีเนี่ยนะฮะหรือว่ามี story ในช่วงนี้อย่างเช่นตัวค้าปลีกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
นะนั้นคุณก็เริ่มมีขยับเข้ามาในภาพของการเก็งกำไร
อืม
มากขึ้นนะฮะเพียงแต่ว่าถามว่าแบบ นักทุนตรงนี้เนี่ยนะจะกล้าซื้อยาวๆเลยไหมถือแบบ long term เลยเนี่ยผมเชื่อว่า
อืม
อืม
ยังไม่ได้มีความมั่นใจขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าถึงแม้ว่าในส่วนของตัว
อืม
short sell ลดลงหรือว่า AI ตัว robot ลดลงเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือช่วงนี้เนี่ย
อือฮึ
ฝรั่งยังไม่ได้เลิกขายเต็มที่นะคือเขายัง มีบางวันซื้อบ้างแต่ว่าก็มีสลับขายต่อเนื่องอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันยังทำให้ภาพของตลาดเนี่ยยังมีความไม่ชัดเจนอยู่นะครับ
ครับ
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูความกล้าๆกลัวๆของนักลงทุนตอนนี้เนี่ยสิ่งหลักๆเนี่ยที่เขากลัวหรือว่ายังไม่กล้าเข้าเนี่ยมันมีประเด็นอะไรบ้างครับคุณ ชัยยศครับ
ครับผมก็ ครับผมช่วงนี้เนี่ยก็แน่นอนนะเรื่องของประเด็นการเมืองเนี่ยที่มันยัง
อือฮึ
คาราคาซังกันอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลหรือว่า คุณสมบัติของทางท่านนายกนะฮะอันนี้มันยังคาราคาซังแบบนี้ผมเชื่อว่า
อือฮึ ครับ
ยังไม่มีใครมั่นใจในทิศทางหรอกนะครับ
อือฮึ
เกิดแบบออกมาพลิกล็อกเนี่ยนะฮะโอ้โหก็แน่นอนนะมันก็จะ
อือฮึ
อืม
ทำให้ภาวะตลาดเนี่ยมีภาพของแรงขายเข้ามาได้อันนี้เป็นประเด็นหลักเลยนะครับ
ครับอือฮึ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือภาพของเศรษฐกิจ นะครับเราต้องยอมรับนะฮะว่า GDP บ้านเราเนี่ย ค่อนข้างต่ำนะ
อือฮึ
ค่อนข้างต่ำอยู่ประมาณสัก 2.5 นะถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านอย่างเช่นฟิลิปปินส์อินโดอะไรพวกนี้โอ้โหเรียกว่าเรา
ครับ
แพ้เขาแบบ
ลิบลับ อืม
ค่อนข้างเยอะมากนะอันนี้เราต้องยอมรับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวประเด็นเนี่ยนะฮะการเมืองกับตัวเลข
อืม
GDP เนี่ย
ครับ
มันเป็นตัวที่ทำให้ตัวดัชนีเนี่ยยังไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนไปได้ไกลมากนักนะครับ
อืมนะครับโอเคแหละในเรื่องของนายกกับก้าวกับพรรคก้าวไกลเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของศาลก็ว่ากันไปแต่ในมุมเศรษฐกิจครับคุณชัยยศครับถ้าดูจากปัจจุบันเนี่ยคือเหมือนกับรัฐบาลก็หวังพึ่งพาเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตก็จะเกิดขึ้นในไตรมาส 4หากว่ามันไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะยังไงฮะหากว่าไม่ทัน
ครับผมคือเรียนอย่างนี้นะครับคือ Digital Wallet เนี่ยดีถามว่าดีไหมเป็นโครงการดีนะเนื่องจากว่า
อืม ครับ
มันจะช่วยทำให้กระตุ้นเม็ดเงินในการ flow ในช่วงประมาณสักไตรมาสนั้นหรือประมาณสัก2ไตรมาสนั้นเนี่ยนะฮะ
อือฮึครับ
ได้ดีนะฮะซึ่งถ้ามุดเข้ามาตามไทม์ไลน์เขาเนี่ยก็คงจะ
อือฮึ
เข้าเริ่มไปประมาณสัก Q3 Q4
อือฮึครับ
นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องคิดตามมาคือไอ้ตัวเม็ดเงินพวกเนี้ยที่เข้าไปในระบบพวกเนี้ยมันอยู่แบบคงทนไหม
อืม
อืม
ผมมองตรงนี้มันไม่ได้คงทนเนาะเพราะว่ามันเข้ามาในช่วง
ครับ ครับ
Q3 Q4
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นน่ะถ้าไม่มีดิจิตอลล่ะ
อืม
เอ๊ะเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะครับภาพการลงทุนจริงๆมันจะเป็นยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องยอมรับว่าคงจะกระตุ้นได้ในเป็นระยะชั่วคราวเท่านั้น
ครับ อือฮึ อาครับ
นะแต่ว่าถ้าจะบอกว่าหุ้นไทยจะขึ้นถาวรถาวรเนี่ยเราจะต้องไปดูอันอื่นด้วยนะอย่างเช่นการบริโภคต้องกลับมาจริงๆนะไม่ใช่แค่เม็ดเงินจากตัว
อือฮึ อือฮึ
Digital Wallet
อือฮึครับ
นะฮะหรือการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยมันจะต้องมีมากขึ้นมากกว่านี้นะเพราะว่าเราเริ่มเห็นสัญญาณของการปิดโรงงานเนี่ยเยอะมากๆนะโดยเฉพาะพวกอุตสาหกรรมที่เป็นพวกซัพพลายเออร์ของพวก
อืม
รถยนต์แบบน้ำมันนะฮะเราเริ่มเห็นสัญญาณตรงนั้นละนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยยังเป็นอะไรที่ต้องติดตามอีกนะครับ
อือฮึ ครับ อืมมันก็จะเป็นประเด็นที่อาจจะซับซ้อนมากขึ้นไปอีกนะครับ
นะครับ
ครับเอาละระหว่างนี้ฮะระหว่างที่กล้าๆกลัวๆกันแบบนี้เลยสถานการณ์ที่อาจจะยังไม่ใช่ชัดเจนเนี่ยในเชิงของการเก็งกำไรบ้างฮะ หุ้นในธีมในช่วงจังหวะนี้มีตัวไหนบ้างครับคุณชัยยศ
ครับผมวันนี้เราเลือกเป็นโรงไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะเพราะว่า
อะฮะ
ตามข่าวเลยนะว่าทาง ตัวค่า FT เนี่ยนะฮะของเดือนช่วงเดือนไตรมาส 4นะฮะ
อืม
ครับ
น่าจะมีการขยับขึ้นประมาณสัก 20-40 สตางค์
อือฮึ
นะแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ final นะต้องรอดูว่าทาง ภาครัฐเนี่ยเขาจะเคาะออกมาที่เท่าไหร่ นะฮะแต่ว่าถ้าเคาะแล้วมีการขยับขึ้นแน่นอนนะฮะพวกกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะซึ่งกลุ่มที่ได้ประโยชน์มากที่สุดนะฮะก็จะเป็นพวกโรงไฟฟ้าขนาดกลางนะหรือว่า
ครับ
SPP
อือฮึครับ
นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว BGRIM
อืม
นะแล้วก็ตัว GPSC นะเพราะว่าเขามีโรงไฟฟ้า ระดับเนี้ยค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
นะครับก็เราแนะนำ เป็นลักษณะของการเก็งกำไรก็แล้วกันนะในส่วนของ
ครับ
GPSC แล้วก็ตัว BGRIM นะตามประเด็นที่ผมเรียนไปนะครับ
ครับอืมนะฮะพอมีกรอบราคาสักนิดไหมครับคุณชัยยศ
อืม
ได้ครับ
ครับ
สำหรับตัว GPSC เนี่ยผมให้แนวรับประมาณสัก40 บาทก็แล้วกันนะครับ
ครับ
ส่วนแนวต้านประมาณ43 บาทนะครับ
อือฮึ
ส่วน BGRIM นะครับ BGRIM เนี่ยให้แนวรับประมาณสัก21.8 นะฮะ
ครับ
แล้วก็แนวต้านเนี่ยประมาณ23 บาทนะครับประมาณนี้
อือฮึ อืมนะครับครับ
อืม แหมสองหุ้นนี้ราคาลงมาลึกจริงๆนะถ้าดูจากก่อนหน้านี้
<laughs>
ครับ
อืมอืม
นะครับ
โอเคคุณชัยยศกราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณชัยยศจีวางกูลจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ